ใครที่ทำอะไรแล้วติดอกติดใจนะครับ อยากจะทำอีกครับ หรือคนที่ไปแล้วได้อะไรมาง่ายๆ หรือได้อะไรมาเยอะๆ ได้คุณประโยชน์มากๆ ได้กิน แล้วก็ได้นำมาขงมาขายอะไรทำนองนี้ครับ ภาษาเหนือเขาเรียกคำนี้ว่า หญ้าม หรือ ไปตรงไหนสักที่หนึ่ง มันสนุกสนานเหลือเกินครับ Entertainment Complex สักที่หนึ่ง แม่มันสนุกเร้าใจจริงๆ เจอคนถูกใจมากมายเลย ภาษาภาคกลางอาจจะบอกว่า มันเคยสนุกสนานนะ มันต้องไปอีกอะ แต่ภาคเหนือเขาจะพูดคำนี้ว่า มันหญ้ามไปแย คือมันเคยไปจนสนุกสนานนะครับ มันก็คงจะไปอีกครับ หรือไปแล้วเช่นไปหาของป่านะครับ ไปณ จุดไหนอย่างไรเนี่ยครับ ตรงไหนที่มันเคยได้อะไรยังไงเนี่ย ภาคเหนือจะบอกว่ามันหญ้ามได้ คือมันเคยได้นั่นเองครับ มันเคยได้ แต่ว่าเคยอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะครับ มันแปลว่าคำว่าหญ้ามเนี่ยมันเคยไปด้วย เคยทำด้วย และติดอกติดใจ และก็สะดวกสบายใจ และก็ได้มาไม่ยาก เขาเรียกว่าหญ้ามครับ หญ้ามตรงนี้ครับ ผมกลัวเหลือเกินว่ามันจะหายไปจาก ภาษาล้านนาครับ เพราะเด็กๆตอนนี้ไม่ค่อยจะพูดคำว่าหญ้ามละ มักจะพูดว่ามันเคยได้สิ มันเคยไป มันสนุกมันก็ไปอีก มันเคยไปม่วนมันก็ไปแหมกะ แต่คนเมื่อก่อนสมัยก่อนเขาจะบอกว่า มันหญ้าม มันหญ้าม และคนที่ติดยาเนี่ยครับ เขาก็จะบอกว่า ถ้ามันหญ้ามกินมันตึงเอาแหม มันเคยกิน มันเคยกินแล้ววงเล็บว่ามันสนุกสนาน มันสุขใจเหลือเกิน มันม่วนใจครับ มันก็ต้องเอาอีกครับ หมามันหญ้ามกินขี้ มันก็ต้องกินแหมมะกะ หมามันเคยกินขี้ มันก็ต้องกินอีกครับ เนี่ยภาษาของคนติดยาโดยตรงนะครับ มันหญ้ามได้ป้อจายง่ายๆ มันตึงเอาหำเมาะ มันเคยได้ผู้ชายง่ายๆ มันเคยได้ผู้หญิงง่ายๆ มันก็ต้องทำอีกละ ใช่ไหมครับ มันหญ้าม คือมันเมื่อมันติดอกติดใจจนกลายเป็นนิสัยเลยทีเดียวครับ มันก็ต้องเอาอีกแล้วครับ เพราะมันหญ้ามครับ